วันนี้ก็ รถ Toyota Camry นะครับเอาไป วิ่งมาที่ โพทะเล ปรากฏว่า แผ่นรองเครื่องใต้เครื่องครับ หลุดแล้วก็ น้ำมันเครื่องรั่วนะครับก็เลย ต้องทำหาวิธีทางแก้ไขนะครับ ก็ทำการถอดหรือ วันนี้ก็ทำซ่อมอยู่2เครื่องสองคันนะครับก็มี Toyota Camry กับ Mitsubishi Strada นะครับ Mitsubishi Strada นี่ปัญหาคือ วิ่งแล้วสั่น เนี่ย ก็ตกลงว่าเป็นกากบาทแตกนะครับก็เลยทำการเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนใบพัดด้วยกับสายพานหม้อน้ำนะครับทีเดียวเลยเพราะว่า ไม่ได้เปลี่ยนมาตั้งแต่ซื้อรถมาก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย20 กว่าปีแล้ว นะครับ พอดีผมเองก็ เคย เรียนจบช่างยนต์มานะครับแล้วก็เคยเปิดอู่อยู่อู่มาหลายอู่เหมือนกันแล้วก็มาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆอยู่ แล้วก็มาสอบรับราชการได้ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ เป็นนายช่าง เครื่องกลโรงงานนะครับแล้วก็ เป็นหัวหน้างานซ่อมบำรุงก็เลยสามารถที่จะซ่อมรถตัวเองได้นะครับ ใน ระดับอีกระดับหนึ่งคือไม่ได้หมด ทั้งหมดนะครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันก็ ค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันเพราะรถยิ่งรถสมัยใหม่เนี่ยก็ <coughs> จะยากเรื่องระบบไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็น รถรุ่นเก่าอย่างมิตซูบิชิสตราด้าเนี่ยก็สามารถซ่อมได้ทั้งคัน นะครับเพียงแต่ว่า บางอย่างต้องใช้ แรงงานเยอะหน่อยเช่นถ้ายกเครื่องลงก็ต้องใช้2คนขึ้นไปนะครับขึ้นไปไม่เกิน3คนนะครับแต่ทีนี้ ส่วนผมทำก็ทำไปคนเดียวก็พอทำได้นะครับ ครับผล ประโยชน์ที่ของเราเรียนเครื่องยนต์มาก็อย่างนี้แหละครับเนาะเครื่องยนต์เสียเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถซ่อมเองได้เพราะว่าตอนนี้ไปที่ร้านไปที่อู่ซ่อมรถเนี่ยแพงมากนะครับยิ่งเข้า ศูนย์ซ่อมเนี่ยโอ้โห ว่าก็เป็นหลักหมื่นนะครับนี่ผมทำเองแค่อะไหล่เนี่ยก็เล่นสัก เกือบ 5,000 เหมือนกันนะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ แก้ไขดัดแปลงนะครับ เพราะเราเป็นช่างเองด้วยก็สามารถ จะซ่อมได้ตามใจชอบเราแล้วก็เราทำเองใช้เองค่อนข้างจะมั่นคง สักนิดนึงนะครับ ก็มี ส่วนใน Mitsubishi Strada เนี่ยก็มี กากบาท3ชุดแล้วก็ เปลี่ยนยางประคองเพลากลาง แล้วก็เปลี่ยน สายพานพัดลม นะครับ <coughs> แล้วก็มี เปลี่ยนพัดลมใหม่เพราะว่าอยู่พัดลมเนี่ยร้าว ก็ไม่รู้ร้าวยังไงก็แสดงว่ามันใช้งานมานานแล้วมันร้อนนะแยะร้าวก็กลัวถ้าหากว่ายังฝืนใช้ต่อไปกลัวจะเกิดปัญหาระยะยาวนะครับแต่แตกไปฟาดหม้อน้ำขึ้นมาหม้อน้ำเนี่ยตกแพงมาก เพราะหม้อน้ำที่เคยเปลี่ยนมาแล้ว 2,500 เอ้ย 3,500 ได้ นะครับนะเปลี่ยนเองนะครับซื้อเองเปลี่ยนเอง ถ้าไปให้เขาเปลี่ยนก็อีกราคาหนึ่งเพราะมีค่าแรงบวกเข้ามาด้วยแล้วก็บวกค่าอะไรด้วยนะ เพราะเราเคยทำอู่อยู่ก็จะรู้ ระบบของช่างว่า ช่างก็ไม่ได้ คิดค่าแรงอย่างเดียวนะครับก็มี จะคิดค่า อะไรเปอร์เซ็นต์อะไรด้วยนะครับบางทีเขาก็คิดเยอะ พอเคยเปิดอู่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่าผ่าเครื่อง200 บาทเนี่ยก็วันหนึ่ง 3-4 เครื่องมันจะได้อะไรล่ะนะครับเขาก็บวกเป็นค่าอะไรไปเช่นพวกการสูบก็ซื้อราคาหนึ่งก็มาใส่ราคาหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ พอเรารู้ วิธีการของช่างแล้วก็เลย ไม่อยากเอาไปให้ช่างซ่อมเว้นแต่ว่า เราเครื่องมือไม่เพียงพอนะครับก็จำเป็นต้องเอาไปให้ช่างนะครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะฮะก็คือวันนี้คลิปจะยาวสักนิดนึงเพราะว่าพยายามตัดต่อก็ทำมาอยู่2 วันนะครับทำมาอยู่2 วัน ก็คนเดียวนะครับวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปซื้ออะไรด้วย แล้วก็กลับมาซ่อมด้วยแล้วก็มาแก้ไขมาดัดแปลง หลายๆอย่างก็ทำให้เกิดความล่าช้าครับ ก็ยังเหลือ นิสสันนีโออยู่คันหนึ่งนะครับที่ บูช ปีกนก ชำรุดนะครับวิ่งเนี่ยเวลาเลี้ยวดังจะดังกราวไปหมดอันนี้ซึ่งเราก็จะรู้อยู่ แต่ว่า ยังไม่มีเวลาซ่อมนะครับรออีกสักระยะถ้ามีเวลาก็คงต้องซ่อมให้แม่บ้านไปใช้ วิ่งใกล้ๆนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้ คลิปยาวไปนิดนึงนะครับก็อยากให้เห็นผล ที่ซ่อมไว้นะครับแล้วก็หลังจากซ่อมแล้วก็ รถทั้งสองคันก็วิ่งได้ตามปกตินะครับเสียง เครื่องก็เงียบลงนะครับ แล้วก็ ในส่วน Toyota Camry ก็ น้ำมันที่รั่วซึมก็รั่วมาจาก กรอง น้ำมันเครื่องนะครับซึมก็ขันเข้าไปหน่อยหนึ่งมันก็อยู่แล้วก็ ชิม หรือแหวน รองน็อตเดินน้ำมันนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนแต่พอมาเช็คแล้วปรากฏว่ามันยังเหลือระยะเวลาอีก 1,500 กิโล 1,500 กิโล ถึงจะกำหนดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลยยังไม่ได้ เปลี่ยนเพียงแต่อัดน็อตเข้าไปใหม่แต่กล่าวว่าหากว่ามัน ครบเวลาเปลี่ยนแล้วอาจจะต้องถอดท้องอ่างห้องแท้งนะครับออกมาเปลี่ยนประเก็น เพราะว่า มันเยิ้มที่ประเก็นท้องอ่าง แต่ไม่หยดนะครับแค่มันเยิ้มนะครับส่วน แล้วก็ไอ แผ่น พลาสติก รองใต้เครื่องเนี่ยนะครับหลุด เพราะว่าช่างที่ เขาทำมาเนี่ยเขาใส่มาไม่ดีเขาใส่ตามสภาพเดิมซึ่ง ชิงบางตัวหรือ คลิปล็อกบางตัวเนี่ยมันก็สึกแล้วแต่เขาก็ยังใส่ที่เดิมอยู่มันก็เลย หลุดแล้วก็จำเป็นต้องซื้อมาตัวใหม่แล้วก็แก้ไขใหม่ ก็ถ้าได้งานทำใช้งานได้ตามปกตินะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ
เรื่องล่าสุดก่อน เรื่องการ โอนเงิน ถ้า มูลนิธิล้มเลิกไปโอนทรัพย์สิน เงินบริจาคของประชาชนเนี่ยหลักร้อยล้านนะ ไม่ทราบว่า ทำไม คุณกันจอมพลังเขาทำแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่า สอบถามจากมูลนิธิอื่นๆนะก็คือหนึ่งไม่ต้องรับผิดไง เวลาเงินเข้าเงินออกถอนออกถอนเข้าเอาเงินไปใช้จ่ายไม่ต้องรับผิดเลยอ่ะ อย่านะครับทำดีแล้ว ทำดีอย่ากลัวการตรวจสอบยกเว้นทำไม่ดีแล้วก็อยากจะฝากน้องกันนะ เราตั้งมูลนิธิทำไมเราไม่บอกประชาชนเนี่ยไม่ใช่ของกันหรอก ของทีมงานเขาแต่เราสั่งได้ แล้วก็เสร็จแล้วตั้งมูลนิธิทำไมไปบอก
ซ่อมรถนะดิ
อะไรอ่ะหมวด
พังหมด
39ทำไมต้องยกให้มูลนิธิของพี่นัทน่ะ ทำไมไม่บอกประชาชนเนี่ย บริจาคเข้ามาแล้วเดี๋ยวเลิกยกให้มูลนิธิพี่นัทหมดเลยทำไมไม่บอกประชาชนตั้งแต่แรก เป็น คำถามที่ทนายเดชาแกสงสัย ถ้าบอก
กากบาทมีปัญหานะครับ นะกากบาทลูกปืนกากบาทแตก ต้องเปลี่ยน เองครับมันต้องจ้างก็จ้างช่างละแพง เป็นเอง หาอะไรหนุนไว้ก่อนเพราะว่า อันตราย 7เบอร์12 12 17เปลี่ยนหมดเลย จริงๆนะเปลี่ยนตัวท้ายตัวเดียวเพราะมันเสียตัวท้าย แต่เราพอดีซื้อกระบาดมาหมดแล้วครบก็เลย เปลี่ยนให้หมด คงแบนตัว ต้องตอกให้มัน รู้ตัวก่อนครับ ไม่งั้นไม่ออก ออกมาแล้ว หนึ่งอัน อ้วน เอา มีลูกปืนแตกหมดเลย หล่นกราว เสร็จแล้ว แตกหมดเลยครับลูกปืนละเอียด ได้เวลาใส่ โอ้ อยู่ไหนเนี่ยนี่สองเส้นเนี่ยมันเสียเนี่ย เอียดเอียดเนี่ย ขาด เปื่อยหมดแล้ว ถอดไม่ออก
สองบนสองที่หวังถ้าเราเลิกคุย เลิกเจรจาไปเลย ตัดความสัมพันธ์ไปเลยดีไหมดีครับ ผมเนี่ยเรียกร้องให้คว่ำบาตร
เอามาอยู่2 วัน